คอนโดใหม่พร้อมอยู่เลี้ยงสัตว์ได้หนึ่งเดียวใจกลางลาดพร้าวโชคชัย 4
ให้ห้องพักสเปคดี ใกล้ MRT แถมแวดล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกรอบด้าน
และที่นี่คือโครงการชีวาทัย ฮอลล์มาร์ค ลาดพร้าวโชคชัย 4 เฟส 2 ครับ
ใครที่กำลังมองหาคอนโดใหม่เลี้ยงสัตว์ได้ในโซนลาดพร้าวโชคชัย 4 นาทีนี้คุณต้องไม่พลาดกับที่นี่ ชีวาทัย ฮอลล์มาร์ค ลาดพร้าวโชคชัย 4 เฟส 2 ค่ะ
วันนี้นะครับโครงการสร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่แล้ว เสร็จออกมาเนี่ยสวยงามโดดเด่นสะดุดตายืนหนึ่งเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของย่านนี้เลย
ที่นี่พร้อมยกระดับความสุขของคุณให้มีสไตล์กับ Clubhouse ที่อยู่ใจกลางโครงการตรงนี้เลยค่ะ มาพร้อมกิจกรรมที่หลากหลายตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ มี Creative Co-working Space ให้ลูกบ้านได้มานั่งทำงานอ่านหนังสือ Work from Condo หรือจะมานั่งพักผ่อนในวันสบายๆก็ได้ค่ะ
สำหรับสายรักสุขภาพพลังล้นก็มา active กันได้ที่ Healthy Fitness Club มาออกกำลังกายกันให้หุ่นแน่น Body Firm พร้อมมีสุขภาพที่ดี แข็งแรงฟิตเปรี๊ยะ ส่วน rooftop ของ Clubhouse นี้นะครับ ก็จะมีสวนสวยๆ ให้ได้นั่งพักผ่อนในวันสบายๆ และในวันที่อากาศร้อนๆเนี่ยอยากจะว่ายน้ำหรือแช่น้ำผ่อนคลาย ก็มาเล่นน้ำได้ที่ Passion Pool สระว่ายน้ำที่โครงการจัดเตรียมไว้ให้ตรงนี้ได้เลยครับ
มาเฮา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 และแน่นอนเลยค่ะ ด้วยความที่เป็น Pet Friendly Condo ก็จะต้องมี Pet Space มาเพิ่ม Space ความสุขให้กับสัตว์เลี้ยงของคุณ จะพาน้องๆ มาเดินเล่นมาสูดอากาศบริสุทธิ์หรือจะพามาอาบน้ำโครงการก็เตรียมพื้นที่มาให้พร้อมค่ะ
โครงการชีวาทัย ฮอลล์มาร์ค ลาดพร้าวโชคชัย 4 เฟส 2 จะตั้งอยู่บนที่ดินขนาดใหญ่เกือบๆ4ไร่ โดยจะมาในรูปแบบคอนโด low rise 3 อาคาร อาคาร C อาคาร D จะสูง 8 ชั้น และอาคาร E สูง 4 ชั้น มีจำนวนยูนิตพักอาศัย 380 ยูนิต พร้อมที่จอดรถ 40%รวมจอดซ้อนคันครับ
และ 3 อาคารนี้จะแบ่งแยกออกจากกันอย่างชัดเจน โดยที่อาคาร D จะเป็นอาคารสำหรับพักอาศัยแบบปกติ และอาคาร C กับ E จะเป็นอาคารสำหรับ Pet Friendly โดยเฉพาะ และยังมาพร้อมกับระบบรักษาความปลอดภัยที่เข้มข้นรอบโครงการอีกด้วยค่ะ
สำหรับที่ตั้งโครงการนะครับจะอยู่บนเส้นสังคมสงเคราะห์ซึ่งเป็นเส้นทางลัดเชื่อมต่อได้ทางลาดพร้าว 71 โชคชัย 4 นาคนิวาสและเส้นเลียบด่วน จะไปเอกมัยทองหล่อเนี่ยก็ขับรถแป๊บเดียวเท่านั้นเองครับ
และที่เส้นลาดพร้าวนี้ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองได้เปิดให้บริการแล้ว โดยโครงการจะอยู่ไม่ไกลจาก MRT โชคชัย 4 ด้วยนะคะ โอ้โห งั้นอย่างเงี้ยถ้าคุณนายจะไปเซ็นทรัลลาดพร้าวเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ก็ไวมากเวอร์ คุณนายพร้อมแล้วค่ะที่จะพุ่งตัวไปช้อปปิ้งรูชพุชรูชพุช
Let's go
ไปกันเลย
ไปกันเลย
Promises keep slipping, and I always, always knew it wasn't you, it wasn't you.
ห้องตัวอย่างแรกเป็นห้องแบบ one bedroom plus ขนาดประมาณ 40 ตารางเมตรค่ะ เฟอร์นิเจอร์ก็มาแบบ fully furnished แต่งครบแค่ลากกระเป๋าก็พร้อมเข้าอยู่ พร้อมปล่อยเช่าได้เลย
แถมมีดีที่มุมนี้ครับ กับห้องอเนกประสงค์ที่สามารถทำให้เราเนี่ยปรับแต่งฟังก์ชันการใช้งานได้ตามใจชอบเลย ใครที่เป็นสาย work from home work from condo มุมนี้นะครับ จัดเป็นห้องทำงานในมุมเงียบสงบได้เลยนะ หรือสาวสวยรวยโสดแบบคุณนายเนี่ยจะทำเป็น closet ขนาดใหญ่ก็ได้ และถ้าใครมีบุตรหลาน ห้องนี้ทำเป็นห้องนอนที่ 2 ไปเลยก็เหมาะสมครับ
Living ก็ใหญ่ใช้ชีวิตได้สบายๆ ไม่ต่างอะไรจากการอยู่บ้านเลย จะอยู่คนเดียวหรืออยู่สองคนก็สบาย หรือจะอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแบบคุณพ่อคุณแม่คุณลูกก็ดูลงตัว เปรียบเสมือนบ้านใจกลางเมืองเลยค่ะ โซฟา โต๊ะกลาง ตู้วางทีวีแบบมาตรฐาน โครงการก็เตรียมมาให้ และห้องน้ำฟังก์ชันก็ครบครัน สวยงามน่าใช้งานมากๆ ไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้ากระจกส่องหน้า สุขภัณฑ์ฝักบัวอาบน้ำฉากกั้นอาบน้ำแยกโซนเปียกโซนแห้งโครงการก็จัดมาให้เราครบหมดเลยค่ะ
เดินต่อไปที่ช่องแสงตรงนี้ครับ เจอโซนครัว ครัวเนี่ยมาแบบจัดเต็ม พร้อมทำอาหาร พร้อมเสิร์ฟครบจบในห้องเดียวเลยนะทำความสะอาดก็ง่าย ระบายอากาศก็ดี เพราะครัวห้องนี้ได้เป็นครัวปิดติดระเบียงทำอาหารได้จริงจังเลยครับ โดยโครงการจะมีการจัดเตรียมชุดเคาน์เตอร์ครัว ตู้ลอย hob hood sink มีมาให้ครบ แถมยังมีชุดโต๊ะรับประทานอาหาร 2 ที่นั่งให้นั่งทานในห้องครัวได้อีก ลงตัวที่สุด
คุณพ่อบ้านมาดูห้องนอนกันต่อเลยค่ะ ห้องนอนนะคะ บรรยากาศดีน่านอนมากๆเลยค่ะ ได้ช่องแสงขนาดใหญ่ เปิดรับแสงธรรมชาติได้เต็มที่ และห้องนอนนี้ตำแหน่งดีค่ะ สามารถเห็นวิวสระว่ายน้ำด้วย ได้อารมณ์เหมือนกับอยู่รีสอร์ทเบาๆเลย โครงการจะเตรียมฐานเตียงขนาด 5 ฟุต และ built-in ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ ซึ่งหน้าบานจะเป็นกระจกเงาใช้ส่องแต่งตัวได้ด้วยนะคะ และห้องน้ำก็เป็นแบบ Double Access เข้าออกได้ทั้งสองทาง ถ้าใครอยากได้ห้องดีตำแหน่งเด็ดวิวสระว่ายน้ำแบบนี้ จะต้องรีบเข้ามาดูเข้ามาเลือกก่อนใครนะคะ เพราะคุณนายสัมผัสได้ว่าจะต้องมีการแย่งชิงกันอย่างแน่นอน
ถ้าคุณนะครับกำลังมองหาห้องใหญ่ใจกลางลาดพร้าวโชคชัย 4 ที่เปรียบเสมือนบ้านหลังหนึ่งใจกลางเมืองก็ต้องห้องนี้แหละครับ
สำหรับห้องตัวอย่างอีกห้องหนึ่งจะเป็นห้องแบบ one bedroom ขนาดประมาณ 32 ตารางเมตรค่ะ ถือเป็น one bed ที่อยู่สบาย living กว้างห้องนอนใหญ่ แถมยังได้ครัวปิดติดระเบียงอีกด้วย
เฟอร์มันแน่นเต็มห้องเช่นเคยครับ ซื้อปุ๊บ พร้อมปล่อยเช่า พร้อมเข้าอยู่ได้ทันทีเลยนะ ประหยัดเงินไปได้หลายบาทเลย อย่างโซน living เนี่ยเขาให้ทั้งโซฟา ตู้วางทีวี แล้วก็ชุดโต๊ะรับประทานอาหาร 2 ที่นั่ง สังเกตดูนะครับ Space One Bed ของที่นี่เนี่ยใหญ่จริงๆ แค่ living ก็ใช้นั่งนอนดูหนังดูซีรีส์ได้อย่างมีความสุขแล้วครับ
ต่อเนื่องมายังห้องนอนมีกระจกบานสไลด์กั้นเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้เราได้อย่างดีเยี่ยม โครงการจะเตรียมฐานเตียงขนาด 5 ฟุต มาพร้อมกับ built-in ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ และมุมพิเศษสำหรับสมาชิกคนโปรดในครอบครัวที่ขาดไม่ได้ก็คือมุมของน้องๆ ที่ติดเราแจ เพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องนอนกับเราอยู่ใกล้ชิดกับเราก็จัดไปได้เลยค่ะ ที่มุมนี้เลย
และถัดมาครับพื้นที่ติดกันตรงนี้จะเป็นครัวปิดติดระเบียง ถูกใจสายรักการทำอาหารแน่นอน สามารถทำอาหารอย่างจริงจังเลยนะ ชุดเคาน์เตอร์ครัวตู้ลอย hob hood sink นี่ตู้ลอยแล้วก็เคาน์เตอร์ครัวเนี่ยสามารถใช้ในการเก็บของได้เพียบเลยนะจะเครื่องครัวจะจานชามต่างๆ จัดเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อยกันได้เลย
และพื้นที่ตรงกลางระหว่างโซนครัวกับห้องน้ำเราก็สามารถเนรมิตเป็นมุมอเนกประสงค์จะมานั่งทำงานหรือนั่งแต่งหน้า หรือจะวางตู้อเนกประสงค์ก็เหมาะสมลงตัวมากเวอร์ ห้องน้ำก็สวยงามน่าใช้มี space ใช้งานได้อย่างจริงจังคล่องตัว ฟังก์ชันครบครันเช่นเคย
ห้องนี้ถือเป็น one bedroom ขนาดใหญ่ราคาดี อยู่คนเดียวก็ดี หรือจะอยู่กับน้องๆก็ได้นะครับ อยู่ใจกลางลาดพร้าวโชคชัย 4 จะไปไหนก็ไวเวอร์ เพราะตรงนี้คือศูนย์กลางทางลัด จะลาดพร้าวรัชดาเลียบด่วน เอกมัยทองหล่อก็แค่ปากซอย แถมใกล้ MRT โชคชัย 4 ให้ไม่ต้องลุ้นรถติดด้วยครับ
และถ้ายิ่งได้อยู่คอนโดที่นี่ก็จะยิ่งพิเศษกว่าใคร กับคอนโดสไตล์ modern loft ที่ให้ความเป็น pet friendly คอนโดเลี้ยงสัตว์ได้ไม่มีเหงา พร้อมการจัดระเบียบที่ชัดเจน ให้ทั้งคนที่เลี้ยงสัตว์และคนไม่ได้เลี้ยงสัตว์ได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ
และทำเลนี้นะครับมาพร้อมกับความอุดมสมบูรณ์โดยรอบเลย ใกล้ตลาด ใกล้สถานศึกษาและสถานพยาบาลชั้นนำใกล้ห้างมากมาย ฝั่งลาดพร้าวเนี่ยมีทั้งเซ็นทรัลลาดพร้าวยูเนียนมอลล์ฝั่งเลียบด่วนก็มีครบทั้งเซ็นทรัลอีสต์วิลล์คริสตัล CDC อยู่ที่นี่เนี่ยการันตีความ joy แน่นอน
วันนี้โครงการสร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่พร้อมเปิดต้อนรับทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมแล้วค่ะ โดยจะเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น ไว้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมกันนะคะ
วันนี้นะครับผมกับคุณนายขอตัวลาไปก่อนแล้ว โอกาสหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อ ติดตามชมได้ที่เพจพ่อบ้านบ้าคอนโด หรือ YouTube Channel ก็ได้ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Now our lives are changing. Promises keep slipping. And I always, always knew it wasn't you. It wasn't you. Now our lives are changing. Promises keep slipping. And I always, always knew it wasn't you. It wasn't you.